สวัสดีค่ะบริษทัทแชนคอนจำกัดและบริษทัทเกรตติ้งไฮจำกัดตักแกงระบายน้ำสำเร็จรูปที่สุดของคุณภาพระดับโลกเราเริ่มต้นจากคำถามที่ว่าคุณภ,ภาพของตะแกงระบายน้ำคืออะไรและจะทำอย่างไรให้สามารถตอบสนองความต้องการของลูกค้าที่แตกต่างกันได้ผลลัพธ์คือแชนคอนได้ปฏิวัติตั้งแต่การออกแบบตะแกรงให้กลายเป็นงานศิลปะที่สวยงาม การเลือกใช้5วัสดุที่เป็นนวัตกรรมใหม่มีน้ำหนักที่เบาและมีคุณสมบัติที่เหมาะสมแต่ละสภาพพื้นที่จนกระทั่งเปลี่ยนวิธีการติดตั้งและบำรุงรักษาในงบประมาณที่ลูกค้ากำหนดได้ทันทีหากลูกค้าสนใจสินค้าและต้องการคำแนะนำเพิ่มเติมกรุณาติดต่อสอบถามที่เบอร์024510780หรือทางอีเมล address mkt.asian.con.co.th ค,ค่ะและเข้าไปเยี่ยมชมผลงานของเราได้ที่ www.con.co.th h a n c www.gradingthai.com ขอบคุณค่ะ